สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับบ่ายแก่ๆแล้วนะครับ ผมก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกนะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ <laughs> ตอนนี้ก็เล่นน้ำเหนื่อยแล้วครับ จะจะกลับแล้วครับจะกลับแล้วครับขึ้นแล้วครับผมนะครับ ก็เดินขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มีเขาเรียกว่าอะไรสันมังกรนะครับ <laughs> สันมังกรสันมังกือครับ อันนี้นะครับ สามารถเดินไปได้นะครับ เป็น ทางแยกนะครับระหว่างนะครับ น้ำสองข้างนะครับนี่นะครับจะเป็นเส้นแบ่งครับ อันนี้ก็มาช่วงนี้นะครับ รู้สึกว่า นักท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็มานั่งนะครับ มาตั้งซุ้มนะครับนี่นะครับ ผม กับข้าวกับปลาที่นี่มีหมดนะครับ อาหารการกินครบครันนะครับ นี่นะครับ ก็มากางร่มกันนะครับ เอาเสื่อเอาหมอนมานะครับ ผม บางท่านถ้าสะดวกนะครับ ก็เอาเขาเรียกว่าอะไรเก้าอี้นะครับ เก้าอี้ปิกนิกนะครับ ส่วนตัวส่วนตัวนะครับ นี่นะครับ ก็มา กางเสื่อปูเสื่อ กางร่มนะครับ มานั่งเล่นมาดูลูกหลานเล่นน้ำนะครับ แบบชิลๆนะครับ แบบบ้านๆนะครับ แบบลูกทุ่งนั่นเองนะครับ นี่ดูนะครับ มายืนดูลูกหลานมาเชียร์นะครับ มาคอยดูความระมัดระวังความปลอดภัยนะครับ ให้กับลูกหลานนะครับ นี่นะครับ ก็เอา เก้าอี้มาด้วยก็จะเป็นการดีนะครับ เสื่อส่วนตัวเก้าอี้ส่วนตัวครับ เก้าอี้ปิกนิกช่วงนี้ก็จะ ขายดีนะฮะ <laughs> หลายๆท่านก็เอามานั่งนะครับ นี่นะครับ หลายๆท่านก็ เยอะนะครับช่วงบ่ายนี้นะครับกำลังทยอยเดินกันเข้ามาก็เยอะ ทยอยออกก็มีบ้างน้อยนะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับ จะจะเข้ามา เที่ยว ในช่วง สี่ห้าโมงนะครับสามโมงสี่โมงนี้จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ เยอะมากนะครับนี่นะครับ ให้ดูนะครับ อันนี้คือ นักท่องเที่ยวที่กำลังทยอยเข้ามานะครับนี่ครับ เพราะว่าช่วงบ่ายแก่ๆสี่ห้าโมงนะครับสามโมงก็คือแดดไม่ค่อยร้อนนะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มมาแล้วนะครับ นี่นะครับสำหรับ ท่านที่มานะครับ แล้วก็ท่านที่เล่นก่อนนั้นก็ยังอยู่ <laughs> นี่ยังอยู่นะครับตอนนี้ห่วงยางก็ขาดแคลนนะครับ ห่วงยางนะขาดแคลน ราคาก็ ไม่ทันนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็อยากจะลงไปเล่นน้ำนะครับ ห่วงยางก็ไม่ค่อยมีนะครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับโต๊ะเก้าอี้ปิกนิกนะครับ ก็เอามา ตั้งแบบนี้นะครับ ไม่เปื้อนนะครับ ส่วนตัวส่วนตัวมานั่งดูลูกดูหลานเล่นน้ำสบายๆแบบนี้นะครับ บรรยากาศชิลๆนะครับ นี่ครับ ก็อันนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ไม่ขาดหูขาดตานะครับ นี่นะครับ ก็มาดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับพ่อค้าแม่ขายนะครับ ขายดิบขายดีขายเป็นน้ำเทน้ำเทท่าเลย <laughs> นี่ครับ ผมก็เอามาคืนนะครับ
มาจากนี่แหละครับ
นี่เอามาคืนเขานะครับ แม่ค้าก็ขอบคุณนะครับพ่อค้าก็ขอบคุณ <laughs> เพราะว่ารอยางอยู่นะครับนักท่องเที่ยวก็รอยางอยู่ไม่มียางใช้นะครับ อันนี้ผมก็หลงทางครับ ไม่รู้ว่า ตอนเข้ามาผมมาแยกไหนนะครับ ดูก่อนวนก่อน อันนี้หมุนตัวนะครับ ไม่รู้ว่าตอนลงผมลงมาจากซอยไหนแยกไหนนะครับ ซอยนี้ไม่น่าใช่นะ <laughs> นี่น่าเป็นทางลงอันนี้ทางขึ้นนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าซอยนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปเรื่อยๆนี่ครับแม่ค้าก็ไปหายางมาเพิ่มนะครับ เพราะว่า ยางไม่พอกับนักท่องเที่ยวจริงๆนะครับนี่นะอาหารการกินมีมากมายนะครับ ตั้งแต่ครุถังกะละมังนะครับ สากกระเบือยันเรือรบนะครับ เห็นไหมมีหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็มาดูนะครับ อยากซื้ออะไรอยากหิวอะไรนะครับ มาชอบมาซื้อเอานะครับ มาอุดหนุนแม่ค้าพ่อค้า กันเองทั้ง